สวัสดีครับ กระเสข่าวดัง มาแล้วครับ ไม่จบ ชาวเน็ตจับพิรุธ เวียร์ ศุกลวัฒน์เหมือนแค้นอะไรมา แม้ประกาศเลิกลารักข้ามช่อง ชาวเน็ตจับพิรุธแคปชั่นเวียร์ ศุกลวัฒน์เหมือนแค้นอะไรมา ลั่นขออยู่ข้างพี่เวียร์ ขณะที่คนมองความรัก เป็นเรื่องของคนสองคน รู้ดีที่สุด เลิกลากันไปแล้วคู่รักข้ามช่อง เวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณี แต่เมื่อช่วงปีใหม่มีชาวเน็ตไปจับพิรุธแค้นอะไรเบลล่าหรือไม่ไปอีก หลังจากที่หนุ่มเวียร์โพสต์ภาพไปเที่ยวทะเล พร้อมกับแคปชั่นภาษาอังกฤษ ชาวเน็ตก็ยังไม่วายโยงแคปชั่นไปแปลแคปชั่นดังกล่าวเป็นภาษาไทย พร้อมทั้งมีการแสดงความเห็นแคปชั่นดูเหมือนโกรธแค้นอะไรหรือเปล่า เราเข้าข้างพี่เวียร์นะ โดยแคปชั่นที่ชาวเน็ตไปแปลมาประมาณว่า ใช้ชีวิตที่ยุ่งหรือยุ่งจนตาย และอีกภาพแคปชั่นที่ชาวเน็ตแปลเป็นภาษาไทยด้วยว่า ออกกับของเก่า อินกับของใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดทั้งปี สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณที่มีฉันอยู่ที่นี่ ขณะที่ก็มีคนมองว่า เรื่องของความรัก เป็นเรื่องคนสองคนเท่านั้นที่รู้ดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระเสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ